สวัสดีครับผม อาจารย์พลวัฒน์ โชติประดิษฐ์ เป็นหัวหน้าแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับครับสำหรับแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราเปิดสามระดับนะครับมีระดับ ปวชประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ รับผู้จบม สามนะครับ เรียนสามปี จบนะครับ แล้วก็ระดับปวสประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับรับผู้จบปวช สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรียนสองปีจบนะครับมีทั้งภาคปกติและก็ภาคสมทบนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานแล้วเรียนภาคนอกเวลาราชการนะครับ ส่วนอีกระดับหนึ่ง ของเราเนี่ยวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง มีระดับเดียวนะครับคือระดับปริญญาตรีของแผนกเราแผนกเดียวนะครับก็คือ สาขาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ครับ รับผู้จบปวส และต้องเป็นผู้ทำงานแล้ว เรียนในระดับปริญญาตรีสองปีนะครับ คณาจารย์ครูผู้สอนของเราเนี่ยนะครับ จบปริญญาโท มากที่สุดในวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองครับ ปัจจุบันนี้ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันเติบโตขึ้นมากนะครับมันกว้างมาก เราสามารถแตกไปได้หลายแขนงนะครับฉะนั้นครูผู้สอนเนี่ยก็ต้อง มีความสามารถแตกต่างกันไปเราก็สามารถ จัดการเรียนการสอนให้ครบทุกด้านนะครับสำหรับแผนกอิเล็กทรอนิกส์ เราอยู่ใน สถานที่ที่เหมาะสมนะครับก็คือเราอยู่แถวเขต ดอนเมืองนะครับสถานประกอบการที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยเราเนี่ยมีเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็หลักสูตรของปวช ปวส และก็ปริญญาตรีเนี่ยของเราเน้นให้นักศึกษาเนี่ยออกไปฝึกงานที่สถานประกอบการจะได้รู้ประสบการณ์จริงในสถานประกอบการเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับ นักศึกษา ที่จะออกสู่โลกอาชีพครับส่วนใหญ่นักศึกษาปวชที่จบออกไปนะครับส่วนใหญ่จะเรียนต่อระดับปวสหรือไม่ก็ปริญญาตรีตามมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าส่วน ในการติดตามเนี่ยก็คือทาง วิทยาลัยเนี่ยมี วิธีการ ให้นักศึกษาเนี่ย ตอบแบบสอบถามกลับมาอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็เก็บรวบรวมข้อมูล ไว้แต่ว่าในส่วนนี้มันจะอยู่ที่งานแนะแนวครับ ในการปรับพฤติกรรมเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะมีกิจกรรมที่ทางวิทยาลัยเนี่ยออกแบบไว้นะครับ เช่น กิจกรรมกิจกรรมชมรมนะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ย สามารถ แสดงบทบาทของผู้นำ สร้างกิจกรรมแล้วก็ร่วมกันทำกิจกรรมมีความร่วมมือกันระหว่าง และแต่ละระดับชั้นนะครับในวิชาโครงงานนะครับมันเป็นวิชา สำหรับเด็กชั้นปีสุดท้ายที่กำลังจะจบการศึกษานะครับใน กระบวนการของวิชานี้ จะสอนให้ผู้เรียนเนี่ยนำความรู้มาแก้ไขปัญหานะครับ โดยเอาวิชาโครงการเนี่ยมาปรับใช้งานในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งเวลานักเรียนจบการศึกษาออกไปแล้วเนี่ยเขาสามารถนำกระบวนการคิดในวิชาโครงการเนี่ยไปแก้ไขปัญหาที่เขาจะพบเจอได้ในอนาคตครับ
ครับจากสัมภาษณ์ก็เชื่อมั่นว่านะครับจะสร้างความเชื่อถือกับผู้ปกครองที่จะฝากบุตรหลานมาเรียนกับแผนกเราครับก็ขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ